สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ อัปเดตกาแฟใหม่กันหน่อย นี่ อันนี้เป็นเม็ด โคลัมเบียนะครับ เป็นคั่ว กลาง ช่วงนี้มีคาเฟ่หนึ่งที่ต้นไปบ่อยมากใน ย่าน เรียกว่าอะไรอ่ะ บางกรวยไหมน่าจะบางกรวยมั้งครับเดี๋ยวเด้งขึ้นมาให้นะครับก็คือ College Coffee นั่นเอง คือกาแฟไม่ได้แบบราคาแพงเวอร์ถ้าเทียบกับเม็ดที่เป็นเม็ดนอกนะครับ เพราะว่ากาแฟดีจริงๆ <laughs> คือไปทุกสัปดาห์ช่วงนี้ก็ถ้าใครอยู่โซน ตลิ่งชันโซนบางกรวยหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองแวะไปได้นะครับเดี๋ยวต้นแทรกไว้ให้ก็ในคลิปนี้ต้นจะมาบอกนะครับถึงประสบการณ์แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่ต้นเคยผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องบาดเจ็บนะครับว่าเราจะมีวิธีสังเกตตัวเองอย่างไรนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายให้ลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นการตกผลึกของต้นเองจากประสบการณ์ด้วยจากการเรียนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้นเรียน เอ ซี อี อยู่เนาะก็เรียน ออสอบที่เป็นใบ programming เสร็จแล้วเหลือสอบอันสุดท้ายที่เป็น personal trainer นะครับของฝั่งที่เป็น เอ ซี อี นะปกติต้นมีที่เป็น Calisthenics อยู่แล้วนะครับที่อยากเรียนเพิ่มอีกใบก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นนี่แหละการตกผลึกทุกอย่างเลยนะครับทั้งการเรียนทั้งประสบการณ์ส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ เริ่มที่อย่างแรกเลยก่อนแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของพลังงานที่เพียงพอก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายของวันนั้นๆนั่นเองมันประกอบไปด้วยสองอย่างหลักๆนะครับแล้วก็ใครหลายคนก็อาจจะพลาดโดยไม่รู้ตัวก็คือในเรื่องของ อ่าการกินนะครับอย่างแรกเลย เรื่องที่สองก็จะเป็นการพักผ่อนเนาะเพราะว่าเรานอนกลางคืนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็เราทำกิจกรรมต่างๆดังนั้นองค์ประกอบในข้อแรกก็จะมีสองอย่างนะครับ ขอดิฟไปด้วยเดี๋ยว น้ำร้อนมัน ไม่ร้อน มาที่เรื่องของการกินกันก่อนนะครับพอต้นเห็นใครหลายคนรวมถึงตัวต้นเองสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้า fasting พอสมควรนะครับเช่นเอ่อ fasting แปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงบางคนยี่สิบสี่บางคนสี่สิบแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับมาออกกำลังกายในกลุ่มที่เป็นตัว performance คือไม่ได้ออกไปวันๆไม่ได้แบบแต่งกล้ามเนื้อไปวันๆแต่ว่าคาดหวังผลลัพธ์จากการออกกำลังกายด้วยจำนวนเรปหรือว่าความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นหรือว่าหุ่นของเราที่ มันขยายใหญ่มากขึ้น ต้นเอาข้อนี้เข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ มันจำเป็นที่เราจะต้องมีพลังงานสำรองนะครับ สมมุติว่าถ้าเรา fasting เนี่ยในช่วงก่อนนอนนะครับ หรือว่าอาหารของเมื่อวานเนี่ยก็ควรที่จะเยอะเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีไกลโคเจนเนอะมีพลังงานมากพอที่เราจะออกกำลังกายให้ได้ดีมากกว่าเดิมนั่นเอง แต่ถ้าใครที่กินน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ fasting ด้วยเนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำให้หุ่นของเราเนี่ยพังนะครับ ย้ำนะทำให้หุ่นของเราพัง ระบบเผาผลาญก็พัง และ องค์ประกอบร่างกายหลาย ๆ อย่างจะ reverse หรือว่าย้อนกลับหมดเลยนะครับ ก็คือเพลียอ่อนแรงนะครับ หรือว่าไม่มี motivation ในการใช้ชีวิตต่าง ๆ ดังนั้นเนี่ย ใครที่คิดจะ fasting นะครับ fasting ก็คือการอดอาหารเนาะใครที่คิดจะ fasting เนี่ย ควรที่จะ ไตร่ตรองในเรื่องนี้ดีๆนะครับว่าพลังงานที่เราได้รับเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า ส่วนตัวต้นเองเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้ fasting สักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ ทั้งเรื่องของการถ่ายงานทั้งการออกกำลังกายนะครับ สิ่งที่ต้นจะกินตอนเช้าก็เนี่ยเหมือนเดิมทุกวันเลยก็คือกาแฟนะครับหนึ่งส่งผลกับ performance ออกกำลังกายด้วยนะครับในตัวกาแฟแล้วก็ กล้วย หนึ่ง ลูก เพราะว่าย่อยง่ายนะครับแล้วก็ลดตะคริวได้ เวลาที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็จะไม่ค่อยหดเกร็งเกินไปสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นอะไรที่ย่อยง่าย แล้วก็กินแป๊บเดียวก็สามารถออกกำลังกายได้เลยนะครับ ส่วนการนอนมีคนถามต้นเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนอนเนาะช่วงนี้ต้นจะนอนอยู่ที่ราวๆประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มนะครับแต่ว่า ideal ความตั้งใจของตัวเองจริง ๆ จะนอนสี่ทุ่มแต่ว่าเอ่อมีพาป๊อปไปอ่านหนังสือมีธุระนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเวลา strict ทุกอย่างแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับการตื่นนอนก็อยู่ที่ประมาณ หกโมงหกโมงครึ่ง นะครับแต่ถ้านอนเร็วเนี่ยสี่ทุ่มจะตื่นตีห้านะครับกรอบเวลาจะอยู่ที่ช่วงประมาณเจ็ดชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงครึ่งในการนอนหลับ ใครที่นอนน้อยกว่านี้ต้นก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าการ recovery ของเรามันยังไม่เพียงพอเนาะ ก็ต้องสังเกตตัวเองดีแล้วกันนะครับว่าเวลาที่เราตื่นมาเรามี energy มีพลังงานในการใช้ชีวิตหรือเปล่า ถ้าเราล้าเราเพลียนะครับก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะนอนน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการฟื้นฟูนะครับสำหรับตัวกล้ามเนื้อเอยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวพลังงานในร่างกายเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอได้ เวลาที่เรามาออกกำลังกายนะครับแล้วเราพยายามที่จะฝืนนะครับฝืนด้วย mindset ฝืนด้วยอะดรีนาลีนอะไรก็แล้วแต่ว่าเราต้องการ push ตัวเองให้ไปเลเวลต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆที่จะทำให้เราบาดเจ็บนะครับมันเหมือนร่างกายเราไม่พร้อมแต่ว่าสมองเรามันไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีเส้นบางๆที่ กั้นกันอยู่เนาะซึ่งสำหรับตัวต้นเองเนี่ย ก็จะแนะนำนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงครึ่งนี่แหละนะครับก็แล้วแต่เฟสของแต่ละคนนะ นี่ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งที่ต้นคิดว่าเป็น อย่างแรกเลยสำหรับการสตาร์ทของวันและใครหลายคนนะครับก็มักที่จะเพิกเฉยหรือว่าให้ความสำคัญกับมันน้อยเกินไปนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยว drip กาแฟกินกล้วยกันสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา workout กันวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับต้นถ่ายวันพุธนะคลิปหลักก็อาจจะเบื่อๆนิดนึง exercise ก็เป็น upper body นะครับแต่ว่าทุกข้อที่ต้นจะพูดหลังจากนี้ก็สำคัญทุกข้อย้ำนะครับว่าสำคัญทุกข้อและเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนช่วยประหยัดเวลาเพื่อนๆได้หลายปีมากๆนะครับเพราะว่าต้นเพิ่งจะมา ตกผลึกจริงๆแหละนะครับในในในปีนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับที่ลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บได้ค่อนข้างดีมากๆก็คือเตรียมความพร้อมร่างกายในเรื่องของความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อของเรานะครับอธิบายให้เห็นภาพง่ายมากๆที่เพื่อนๆเข้าใจเลยนะสมมุติว่าต้นพูดถึงเรื่องเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อของเรานะครับส่วนตั้งแต่ปลายตรงนี้ไปเนี่ยคือเส้นเอ็นของเรานะครับเวลาที่กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างดีเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ range of motion ของเราเนี่ยจะสามารถยืดและหดได้ค่อนข้างดีนะครับมีประสิทธิภาพและสามารถเล่น range of motion ได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับส่วนถ้ากล้ามเนื้อของเรามีการตึงตัวก่อนที่เราจะเข้า workout ในวันนั้นไม่ว่าจะ ตึงตัวจากการนั่งทำงานตึงตัวจากการออกกำลังกายแล้วเราไม่ยืดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบแล้วมันก็จะเริ่มหดเป็นปมแบบนี้ นะครับทำให้ ตรงนี้เป็นเส้นเอ็นถูกไหมเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ การดึงเนี่ยระยะมันจะน้อยลงทันทีเห็นไหมครับ ทำให้ตัวเส้นเอ็นของเราเนี่ย มันต้องมีความยืดหยุ่นที่สูงยิ่งขึ้นแต่ความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นของเราก็มีจำกัดทำให้พอเรา ใส่โหลดนะครับหรือว่าออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปหรือว่า range of motion สูงเกินไปมันก็สามารถที่จะทำให้ตัวตรงนี้เนี่ยมัน ขาดนะครับหรือว่าอักเสบ ด้านในได้นะครับก็คือการบาดเจ็บของตัว tendon หรือว่าเส้นเอ็นของเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้นจะทำก่อน workout นะครับจะพยายามเพิ่ม blood flow นะครับเพิ่มความอุ่นให้กับร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นรวมถึงถ้ามีจุดไหนที่ เป็นข้อพิจารณาเป็นพิเศษของคนคนนั้นเนี่ยก็ควรที่จะยืดกล้ามเนื้อในส่วนนั้นเป็นพิเศษด้วยยกตัวอย่างเช่นตัวต้นเองเนี่ยเคยเป็น golf elbow นะครับก็คือตัวกล้ามเนื้อที่พาดบริเวณ forearm ของต้นตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างตึงง่ายดังนั้นต้นก็จะมีการ massage บ้าง roll บ้างเพื่อให้ range of motion หรือว่าความตึงของมันเนี่ยลดลงไปพอสมควรก่อนที่เราจะออกกำลังกายก็จะทำให้ตัวเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อของต้นมันมีคุณภาพแบบนี้ก่อนที่เราจะเริ่มการ workout นั่นเองอ่าก็สำหรับวันนี้ต้นเล่นเป็น Upper body เนาะอย่างที่บอกไป ต้นก็จะค่อยๆใส่ load ให้กับทุกอย่างของร่างกายเลยที่ใช้ในวันนี้นะครับ เช่นไหล่ของเรา เช่นข้อศอกของเรานะครับ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อโดยรวมนะครับ ให้สามารถ workout ได้มีประสิทธิภาพนั่นเอง อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆ เป็นอะไรที่ต้นพูดมาหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับการ warm up แต่ว่าในคลิปนี้จะมีความ deep ลงไปเป็นพิเศษนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องตัวกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็น ต้นคิดว่าอันเนี้ยเนี่ยการเนี่ย อธิบายให้เห็นภาพแบบนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นความสำคัญของมันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวให้ดูท่าคร่าวๆนะว่าวันนี้ต้นวอร์มท่าอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ ร่างกายพร้อมก่อนเข้าเซตหลักวันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ TLLK Membership นะครับอัปเดตโปรแกรมแบบ Functional เข้ามาแล้วนะครับเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่พัฒนาทั้งความแข็งแรงและความสมดุลของกล้ามเนื้ออีกทั้งยังช่วยฝึกความคงตัวของข้อต่อแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพไปในตัวใช้เวลาต่อวันนะครับแค่ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเท่านั้นมือใหม่แค่ไหนก็สามารถเริ่มได้เพราะโปรแกรมมีการจัดเลเวลให้ฝึกตามแบบไม่ต้องคิดเองแถมฟรี Ebook สำหรับการจัดตารางและเทคนิคการดูแลสารอาหารเบื้องต้นที่ใครๆก็สามารถเริ่มได้มีเรื่องราวความสำเร็จของเพื่อนๆมากกว่า หนึ่งพัน คนสมัครได้ทั้งเวอร์ชันคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อย่างที่สามนะครับที่ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บได้เยอะมากๆเลยก็คือรู้ประเภทการออกกำลังกายของเราว่าอยู่ในประเภทไหนนะครับต้องขอแบ่งเป็นสามโซนแล้วกันนะครับโซนแรกที่เป็นตัว endurance นะครับหรือว่าความทนทานของกล้ามเนื้อเนาะเราก็จะใช้ท่าที่เราสามารถเล่นได้ สิบห้า ครั้งขึ้นไปนะครับ ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปนะครับแบบนี้เนี่ยโอกาสการบาดเจ็บจะค่อนข้างต่ำนะครับด้วยความที่เรา control ร่างกายของเราเนี่ยได้ค่อนข้างชำนาญแล้วในการทำท่านั้นๆนะครับแต่ ในระยะยาวมันก็อาจจะมีการบาดเจ็บแบบเรื้อรัง ถ้าเราเล่นแบบไม่ balance หรือว่าเล่นในมุมเดิมซ้ำๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้นจะลงให้ในข้อถัดไปเนาะอ่ะมาต่อในแบบที่ สอง ก็คือตัว Hypertrophy นะครับหรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อ ของต้นเองที่จะเล่นต่อไปเนี้ยเป็นโหมดของ Hypertrophy นะครับ Rep range ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ แปด แล้วก็ไม่เกิน สิบห้า แล้วแต่บล็อกหรือว่า cycle ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งประเภทนี้เนี่ยเราก็ยังคงคุมกล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ เพราะว่าเราทำได้ rep range อยู่ในระดับปานกลางเนาะโอกาสการบาดเจ็บก็อยู่กลางๆ ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็การ warm up ก่อนเล่นเนี่ยก็มีอยู่ในเบื้องต้นที่ต้นทำไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็คือตัว bodyweight นะครับของเราแล้วก็ อาจจะเริ่มใส่ถ่วงเล็กน้อยอย่างท่าที่ต้นจะเล่นเนี่ยถ่วง ห้า กิโลกรัมนะครับ มันก็ไม่ได้แบบเยอะมากเนอะแล้วก็ rep range ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือ strength หรือว่าความแข็งแรง อันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างเริ่มที่จะอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยความที่เราทำจำนวนครั้งใน exercise นั้นได้น้อย นั่นแปลว่าร่างกายของเรานะครับยังไม่ได้มีความชำนาญมากนะครับในการทำท่านั้นได้หลาย ๆ rep นะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการ warm up เป็นพิเศษนิดหนึ่งอาจจะมีการใส่ load ให้กับกล้ามเนื้อเบื้องต้นก่อนที่เราจะเข้าเซตหลักนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เขาเล่น deadlift นะครับแบบ one rep max weight เนี่ยก็จะต้องมีการ warm up ในหลาย ๆ น้ำหนักก่อนเข้าท่าจริงนะครับ ต้นคิดว่าอันนี้เนี่ย calisthenics หลายคนนะครับหรือว่าคนที่เล่น bodyweight บางที ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะครับ รีบเข้าเซตออกกำลังกายของตัวเองเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็มีการ warm up น้อยเกินไป ก็รวมถึงตัวต้นเองสมัยก่อนด้วยนะครับ ก็นี่แหละเป็นเหตุผลหลักๆ ว่าทำไมเราถึงบาดเจ็บกันได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรู้ประเภทการออกกำลังกายที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่เนี่ยก็จะช่วยนะครับป้องกันการบาดเจ็บได้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราควรที่จะ warm up ก่อนเข้าเซตหลักแค่ไหนนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนว่าประเภท exercise ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะ pull up ได้คล่องแล้วก็จะเป็น hypertrophy หรือว่า endurance ของเขานะครับ แต่สำหรับบางคน pull up ก็อาจจะเป็นความแข็งแรงของคนที่เป็นมือใหม่ ดังนั้นก็จะไป warm up ในท่าอื่นๆแทนนั่นเองนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวลุยกันนะครับ วันนี้ต้นเล่นเป็น pull up ห้า กิโลกรัมนะครับจำนวนครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้ง แต่ว่า จังหวะการเล่นจะค่อนข้างตึงตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวบอกในข้อถัดไปเกี่ยวกับเรื่องตัว Progression ว่าเราจะวาง Progression ยังไงให้ปลอดภัยกับร่างกายของเรานะครับ
All the
เออ เออ Progression up นะครับปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว pull up neutral grip goal ของต้นนะครับ record รอบที่แล้วก็ สิบเอ็ด สิบแปด รอบนี้ได้ สิบสอง สิบเอ็ด เก้า นะครับ กับจังหวะการเล่นแบบ cross rep แบบเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็ อ่ะ อธิบาย เทคนิคนะครับในการเพิ่ม progression ที่เพื่อนๆ ควรระวังนะครับ และก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ วิธีการอัพ progression นะครับ อัพอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ต้นขอแบ่งวิธีการอัพ progression เป็น สาม หมวดหลักๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็คืออย่างแรกเวลาพักระหว่างเซตนะครับ อย่างที่ สองจำนวนครั้ง และอย่างที่ สาม น้ำหนักที่ถ่วงนะครับ กฎของการเพิ่ม progression นะครับสำหรับต้นเองนะก็คือไม่แนะนำให้เพิ่มความท้าทายหลายๆ ปัจจัยไปพร้อมๆกันนะครับ แนะนำให้เพิ่มความท้าทายทีละปัจจัย เช่น อย่างของตัวต้นเองเนี่ยเป้าหมายนะครับคือการทำ pull up weighted ห้า กิโลกรัมเนาะเป็น tempo จังหวะนี้นะครับเล่นทั้งหมด ให้ได้ สิบสอง ครั้ง ตัวเลขที่เป็น สิบสอง ครั้งเนี่ยคือเป้าหมายของต้นและเป็นปัจจัยที่ต้นเพิ่มความท้าทายเข้าไปนะครับ ส่วนในเรื่องของจังหวะการเล่นในเรื่องของเวลาพักระหว่างเซตต้นจะคงเดิมนะครับ fix เหมือนเดิมเอาไว้เลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราโฟกัสไปที่จำนวนครั้งเป็นหลักนั่นเอง และเมื่อต้นสามารถถึงจำนวนครั้งเป้าหมายนะครับ ต้นก็ค่อยนะครับขยับไปเพิ่มน้ำหนักที่ถ่วงนะครับ โดยที่ยังคง keep ปัจจัยหลาย ๆ อย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาพักนะครับ ส่วนจำนวนครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องลดลงแหละ เพราะว่าเราถ่วงเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และ step ที่สองนะครับที่ควร ให้โฟกัสนะครับ แล้วก็ให้ความใส่ใจก็คือเวลาจะเพิ่ม progression ใน หนึ่ง ปัจจัยเนี่ยไม่ควรเกิน ห้ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเคยทำได้ เช่น ตอนนี้ต้นถ่วง ห้า กิโลกรัมนะครับ ถ้าต้นครบ สิบสอง ครั้งเมื่อไหร่ ใน cycle ถัดไปต้นก็จะเพิ่มน้ำหนักถ่วงแต่ไม่ได้เยอะนะครับ ไปจนถึงแบบ สิบ กิโลกรัมเลย ต้นอาจจะเพิ่มประมาณสัก เจ็ดจุดห้า นะครับ เป้าต้นประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด กิโลกรัม ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ แล้วก็เล่น rep range ใหม่ ก็คือกลับไปที่ แปด rep ยกตัวอย่างนะ กลับไปที่ แปด rep แล้วก็ค่อยๆไต่ไปจนถึง สิบสอง ครั้ง สาม เซตใหม่ และทำวน cycle แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นว่าเราจะมีช่วงไหนที่เราอยากเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกาย ไปเน้น endurance มากขึ้นไหมนะ ลดระยะเวลาพักนะครับ แต่ปัจจัยที่เหลือก็คงเดิมไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอง กฎหลักๆที่ต้นอยากให้จำเอาไว้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ถ้าจะเพิ่มความท้าทายเพิ่มทีละปัจจัยนะครับ อย่างที่สอง พอเพิ่มความท้าทายแล้วไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเคยทำได้ใน cycle ถัดไปหรือว่า week ถัดไปนั่นเอง อ่ะ เป็น concept ง่ายๆที่ถ้าเอาไปใช้รับรองว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับการไต่ progression ในการออกกำลังกายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสาย weight training หรือว่า calisthenics ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ เหนื่อยจริงนะ ไป ลุยท่าต่อไปกัน ข้อที่ ห้า นะครับ ก็คือไม่มีท่าออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวไหนที่ดีที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของการบีบสะบักแล้วกันนะครับ บางทีเราอาจจะเคยเห็นคนที่บ้าบีบสะบัก เรา push up เราก็บีบสะบักนะครับ เรา dip แล้วก็บีบสะบัก เรา pull up ก็บีบสะบักนะครับ เรียกได้ว่าท่า compound movement หรือว่าท่าออกกำลังกายทุกอย่างเราโฟกัสไปในเรื่องของการบีบสะบักหมดเลย แบบนี้เนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการเจ็บแบบเรื้อรังได้นะครับ เหตุผลที่ใช้คำว่าเรื้อรังเนี่ยเพราะว่าอาการขาดความสมดุลของกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่ว่ามันจะเกิดจากการที่เราออกกำลังกายในมุมเดิมซ้ำๆ แล้วมันก็สะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ พอมันขาดความสมดุลที่เยอะจนเกินไป ก็จะแสดงออกอาการนะครับบาดเจ็บออกมาทีเดียว แบบที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วเราก็ต้องรื้อใหม่หมดเลยมาดูว่ากล้ามเนื้อตรงไหนของเราที่อ่อนแอ ซึ่งก็พูดกันตามตรงว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อในมัดคู่ตรงกันข้ามของตัวสะบักนั่นแหละนะครับอ่ะก็ยกตัวอย่างเช่นตัวกล้ามเนื้อที่หุ้มซี่โครงนะครับหรือว่า serratus ของเราที่เพื่อนๆเห็นท่าออกกำลังกายที่ต้นเล่นไปที่เป็นตัว planche lean push up หรือว่า pseudo push up ก็แล้วแต่นะครับต้นจะเน้นในการเปิดสะบักของเราออกเพื่อ ใช้งานกล้ามเนื้อตรงนี้ ตรงชายเนี่ยที่หุ้มซี่โครงตรงนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือจะช่วยนะครับในการ push ของของเราเนี่ยออกจากตัวเรา แต่ว่า retraction หรือว่าการบีบสะบักจะเป็นการดึงเข้าหาตัวเรานั่นเอง ทั้งสองอย่างเนี่ยทำงานคู่กันนะครับ ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ มันแข็งแรงมากแล้วขั้วตรงข้ามอ่อนแอเกินไปเนี่ยตำแหน่งของร่างกายหรือว่าโครงสร้างกระดูกของเราเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทำให้มันขาดความสมดุลนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลนะครับที่ต้นเน้นย้ำเรื่องการออกกำลังกายให้สมดุลไม่โอเวอร์ไปในฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เยอะจนเกินไปนะครับ push up แบบเปิดสะบักก็ไม่ได้ผิดนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเรามีท่าที่เล่นแก้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ต้นก็จะเป็นท่า row นะครับที่เน้นในการบีบสะบักเนาะพวกเอ่อ trap หรือว่าตัว rhomboid มันก็ได้ทำงานของมัน ส่วนอันนี้ก็จะมาในตัวที่เป็นตัว front side หรือว่าด้านหน้า serratus ก็จะได้ทำงานในตัวของมันทำให้เราไม่เอ่อเน้นเป็นใน movement ใด movement หนึ่งที่มากจนเกินไปนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกนะครับเล่นในวันเดียวกันบางกลุ่มต้นก็ใช้เทคนิคการสลับวัน เช่นใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยต้นจะเล่นการเคลื่อนไหวแบบ A ในวันจันทร์ ส่วนพอเรามาเล่นอีกรอบหนึ่งในวันพฤหัสเนี่ยเราก็เล่นการเคลื่อนไหวแบบ B นะครับซึ่งมี movement หรือการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน แต่ก็จะเน้นว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยควรเล่นให้ค่อนข้างครบนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลนะครับว่าการออกกำลังกายในปี สองพันยี่สิบห้า ของต้นจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับตอนที่ต้นเข้ามาเล่น calisthenics แรกๆนะครับในยุคแบบทำ YouTube ใหม่ๆนะสมัยที่เราไม่ได้มีความรู้แล้วเราก็บ้านะครับไปกับการเล่น calisthenics street workout บ้าระห่ำนะครับร่างกายมีปัญหาเยอะมากๆ ก็รื้อกันไปหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยเนาะอ่ะสู่โดต้นเหลืออีกประมาณสองเซตแล้วก็เติมกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ จบแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้อต่อไปนะครับคืออะไรนั่นเอง โอ้ช ปิดท้ายไปด้วยข้อสุดท้ายที่ลดโอกาสบาดเจ็บ รู้ว่าจังหวะไหนควรพุชต่อ รู้ว่าจังหวะไหนควรพักนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าฟังร่างกายนั่นแหละนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายอยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ผิดปกตินะครับเช่นกล้ามเนื้อช็อตเกร็งนะครับหรือว่าชานะครับอาการเหล่านี้เนี่ยมันคือสัญญาณนะครับที่เขาเนี่ยบอกให้เราเนี่ย ควรพักนะครับไม่ว่าปัจจัยต่างๆนะครับมันจะเกิดจากอะไรเนาะเช่นกินไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าใส่โหลดให้กับร่างกายเกินที่ร่างกายจะรับไหวนะครับมันก็จะมีสัญญาณพวกนี้แหละที่แสดงขึ้นมาแต่บางทีอีโก้ของเราเนี่ยก็มักจะพาตัวเอง push นะครับข้ามจุดนั้นไปให้ได้ซึ่งบางทีมันก็เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเรานะครับในการแยกแยะว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรา push มันไปต่อได้หรือเปล่านะครับหรือว่าอันนี้มันเป็นสัญญาณที่อาจจะผิดปกติที่ร่างกายบอกกับเราแล้วนะครับยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวตนเองเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้ง กล้ามเนื้อกระดูกนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจเนาะกล้ามเนื้อหัวใจคืออะไรก็คือเวลาที่เรา cardio นั่นแหละอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาต้นถ่ายงานนะครับค่อนข้างเยอะพูดแบบนี้หลายชั่วโมงมากๆแล้วก็ตีแบตนะครับตีแบตด้วยโซโล่กันอะไรเงี้ย สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับสรุปแล้วนะครับในเสาร์อาทิตย์เนี่ย heart rate นะครับสภาวะหัวใจการเต้นปกติของต้นเนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วนะแค่หายใจปกตินั่นแหละเป็นสัญญาณนะครับที่ร่างกายบอกว่าเราควรพักกลุ่มที่เป็น cardio บ้าง นะครับเพื่อให้หัวใจกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันได้พักนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ต้นสังเกตตัวเองมาหลายรอบนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมามากมายก็เลยอยากจะมาแชร์กันส่วนกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเพื่อนๆอย่างที่บอกไปเนาะรู้สึกว่ามันมีสัญญาณผิดปกติในขณะที่เราออกกำลังกายช็อตชานะครับเอ่อนั่นแหละไม่สามารถ perform ท่าออกกำลังกายได้อย่างมั่นคงหรือว่าปกติเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่อาจจะต้องลดความเข้มข้นลงแล้วหรือถ้ารุนแรงมากก็อาจจะต้องพักเลยนะครับพยายามอย่า push ข้ามอีโก้ของตัวเองไปเด็ดขาดนะครับและนี่ก็เป็นหกข้อที่ต้นอยากมาแชร์นะครับถ้าทำครบสังเกตตัวเองครบต้นรับรองได้เลยว่ามันจะลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บได้อย่างหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประหยัดเวลาเพื่อนๆไปหลายปีอย่างแน่นอนเพราะว่าต้นเจอนะครับกับตัวเองนะมาเยอะมากๆแล้วก็ ศึกษาเยอะเออคืออยากรู้ว่าร่างกายเรามันเป็นไปมาอย่างไรนะครับมันเจ็บได้อย่างไรก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆกันก็หวังว่าจะชอบกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อเราอยากออกกำลังกายไปจนอายุเยอะๆแหละนะครับ performance เนี่ยคือมันอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นการตอบโจทย์จิตใจเนาะแต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายไม่ได้บาดเจ็บแล้วเราต้องพักต้นว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดนั่นเองนะครับโอเคเท่านี้ดีกว่าคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง TLLK ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปยืดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วนะครับสวัสดีครับ เท่ไหม นี่